ชื่ออะไรเหรอครับ
ทำไมเสียงเสียงแบบโอชาจังวะ
เหี้ยเสียจัดเสียจัดเว้
อ๋อ
ย
ขอโทษขอโทษหนู
เว้ยเสียงคุณแบบสดใสจังเลยนะครับตีสองตีสามเนี่ยสนใจไปเหนื่อยด้วยกันสักสักสักหน่อยไหมฮะน่ารักปะน่ารักปะอันนี้น่ารักปะ
พี่ตีพี่ตี
เนี่ย
หน่อย
รถเหรอ
ไม่เรื่อง
เตะไข่
คนข้างๆผมเนี่ยน่ารักปะนะ
น่ารักน่ารักน่ารักน้องชื่ออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
แฟนหล่อแจ็ค
ไม่นุ่มอ่ะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
มึงคุย
ก็รู้กูอยากรู้ว่ายามเยอะเท่าไหร่
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เอาก็ไม่กันก็เนื้อไงพวกเนื้อพวกพวกไอ้เนี่ยไอ้ผักวะ
ไม่รู้ว่าเห็นเขาเขาบอกพี่คุยเยอะไง
เขาบอกใครบอกวะ
หลายหลายคน ได้ยินมา
ไม่มีครับหนูต้องมา
ซ่าเลยครับ
ดูเอง
เสียงไข่วะนะ
ชื่ออะไรเหรอครับ
ทำไมเสียงเสียงแบบโอชาจังวะ
เหี้ยเสียจัดเสียจัดเว้
อ๋อ
ย
ขอโทษขอโทษหนู
เว้ยเสียจัด
ทำเสียงรอเหมือนมากเลยอ่ะ
โอชามาดีๆโอชา
เอ้ยเออเออเวลาเวลาผมไปปล้นผมใช้เสียงนี้ได้นะจริงๆอ่ะ
ทำเสียงแบบนั้นนะเหมือนโอชาจริงนะแบบสวัสดีครับนะเหมือนจริง
เออ
โอ้เขินเลยเฮีย
ว่าเหมือนโอชาผมโอชานาแกครับ
เหมือนจริงเหมือนจริง
นี่นี่จะไอไอไอจุกอันนี้แจ็คชานาแกนากืดปะเนี่ย แจ็คชานาเกลือป่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย เสียงคุณแบบสดใสจังเลยนะครับตีสองตีสามเนี่ยสนใจไปเหนื่อยด้วยกันสักสักสักหน่อยไหมฮะ
ชื่อเรนโบว์เราเคยคุยกันแล้วตอนนั้นในที่อุ้มเด็กอะที่คนยิงเด็กเนอะเด็กอะ
คงไม่มั่นใจ
อ่ะโอมสิบทิศ
คงไม่มั่นคัน เดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ก็ให้ฉันได้เก็บ
เอ้ยตีผม
ขอโทษทีนะครับขอโทษทีนะ
ไว้
คือแบบ
ที่น้องพี่เป็นเอ๋อ
ไงผู้สาวคนนั้นมาแล้วนะ
ที่พี่บอกอ่ะ
อ้าว
ที่พี่บอกนี่แหละ
เสียงขาวด้วย
มา
สวัสดีครับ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 
ไหลในในที่แปะ
โอ้ลงมาสักทีครับคุณ ไอ้เหี้ยนี่ก็ต่อยกูจังเลยมันเป็นไรวะ
แล้วพอไม่มีใครสนใจก็ตะคอกเสียงดังเลยนะจะร้องตะคอกเสียงดังเลยนะ
ไม่ไงก็ร้องไงก็
เราไม่มีใครสนใจอ่ะ
ฟังผมฟังใน TikTok
ทักขอให้ทักหน่อยฮะขอให้ทักหน่อย
นะครับ
อุ้ยอย่าผลักดิ
ลงมาแล้ว
อยู่ไหม ตะกี้ตะกี้ประชาชนชั้นสองเขาทำร้ายหนูไง พี่เลยมายืนหน้าหนู
เอาตัวครับ
อ่ะ ครับได้ครับพี่เลยมาบอกว่าหนูว่าเดี๋ยวหนูจะโดนทำร้ายนะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงสวัสดีครับ
ดื้อใครนะแล้วหนูอย่าไปดื้อใครนะวันเนี้ย
สวัสดีครับฮัลโหล
หนูจะไปดื้อหรือเปล่าเนี่ยหืม
หนูจะฮาร์ปอะไรเหรอพี่สวัสดีครับเนี่ย เสียงโคตรเบาเลยติคุณรู้เรื่องได้ไงอะ
หนูกลัวอะไรครับหนูกลัวหนูกลัวอะไรครับ หนูกลัวอะไรหนูพูดสิ
ไม่เข้า
พี่ใช่ไหม
กลัวใครหนูพูดสิหนูพูดได้หนูพูดได้ครับหนูพูดได้ มัน
เรื่องนี้ผมไม่ค่อยถนัดเลยนะ
คิดหรอกครับ
จริงเรื่องนี้ผมไม่ค่อยถนัดเลยเรื่องพวกเนี้ยแล้วแทงผม
สักเอาไว้ตรงไหนไหนพี่ดูซิอ่ะหนูเคยฟังเพลงไหม
ไอ้เฮียนี่ก็ผลักกูไม่หยุดเลย
แจ็ค
ชุบชุบเลยครับชุบเลยครับชุบเลยครับ
หนูหนูเคลียร์ละหนูพยายามเคลียร์ลำคอหน่อยครับหนูเพราะว่าตอนนี้ลำคอหนูมีปัญหามากเลยพี่กลัวว่าเดี๋ยวไปเจอคนอื่นมาแล้วเขา
ไอจุกไอบอลทองทองคืออะไรไอจุกบอลทองทองคืออะไรอ่ะ
ไอ้นี่มันเป็นของมันเป็นของ
ไม่หนูหนูมีไม้ใหม่หรือยังอ่ะหนูมีไม้ใหม่หรือยังถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่ตีจะส่งให้นะ
ขอได้ป่ะขอได้ป่ะขอได้ป่ะ
อ่าชื่ออะไรครับเนี่ยไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
กระเป๋าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามครับ
โอเคตีส่งไปเลยกระเป๋าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามไม้ใหม่หนึ่งตัว
ไม่หนูพูดสิหนูพูดสิหนูต้องหนูต้องหนูต้องเคลียร์ลำคอนะ
ครับ
ไม่ได้ยินไม่ค่อยชัดเลยครับ ขอบัตรประชาชนได้ไหมดูบัตรประชาชนได้หรือเปล่า ชื่ออะไรเนี่ย
ขอขอดูชื่อหน่อยครับขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
เออดูบัตรประชาชนได้เปล่า
ขอดีขอไม่ขอดีซีไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูส่งที่อยู่มาให้เดี๋ยวหนูส่งที่อยู่มาให้พี่จุกในในใน
ครับ
Discord นะครับหนู
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีไม่มี
พี่จุกก็ชอบเลยอะ
ครับ อยากรู้ว่านามสกุลอะไรเอ่ยอยากจะรู้จริง ๆ เลย
อยากจะรู้จังเลยอ่ะอยากจะไป search จังเลยอ่ะเย้
อยากจะไป search ใน ic เอ๊ะไม่ใช่ครับ search ในนี้นะครับโอ้อยากรู้ว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชื่อไอ
พูดแบบ
ชื่อไอลิ้นแต่
ทำไมคุณเสียงเบาจังเลยอะ
ตอนนี้หนู
เบาเบา
เออ
มันเบามากหนูหนูหนูช่วยปรับได้ไหม
ชื่ออะไรเหรอครับ ชื่ออะไรเหรอชื่ออะไรนะ
ช่วยปรับได้ไหม
ไม่พูดพูดข้างๆหูพี่ได้ไหมพูดข้างๆหูพี่ได้ไหมพี่ไม่ค่อยได้ยินเลยเอาก็คืออะไรครับอันนี้
บอกว่าขอเถอะ
เขาอมสิบทิศไง
ต้องต้องสู่ขังพลังแม่นี้
เขาบอกเลิกยุ่งกับกูทีเถอะเนี่ยเขาบอก
กลัวอะไรหนูพี่
กลัว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว
ต้องกลัวต้องกลัว
กลัวอะไรครับหน้าหน้าทองขนาดนี้
คน คนอื่นน่ากลัวกว่าพวกพี่เยอะ
ใช่ครับทำไมคนนี้สูงจังเลยอะ
กลัวนะ
ทำไมสูงจังเลยครับ
แต่ ส้นสูงก็ต้องสูงสิคะ
แต่ส้นสูงตีคีไหมครับ
อยากโดนเตะ ตัดขาไหมครับ
ส้นสูงตีคีไหมครับส้นสูงอ่ะ
เออโดนเตะเออโดนเตะตัดขาเนี่ย
มีป่ะ
สูงๆเนี่ย
เซิร์ฟเราเซิร์ฟเรายังเล่นได้อยู่ป่ะเซิร์ฟเราเล่นได้อยู่ป่ะส้นสูงตีคีอ่ะมีป่ะ
ชอบ ใช่ใช่ใช่
มี
มีมีมี
เหรอ
แต่เขาห้ามเล่นห้ามใส่ส้นสูง
โอ้
เขากลัวพี่หรือเปล่าน่ะเขากลัวพี่ตีหรือเปล่าน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูหนูหนูมีอะไรทำหนูก็ไปทำก่อนก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับหนูอ่ะครับพี่ได้ยินหนูนะแต่แต่แต่หนูหนูพยายามแก้ไขนะโอเคไหมหนูสัญญาพี่ก่อนหนูจะแก้ไขเรื่องกล่องเสียงหนู โอเค โอเคครับ
เดี๋ยวพี่จุกจัดให้นะครับไม้หนึ่งตัวบูเยติ
ไปครับ
หกพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่จุกจัด
เอาไปเลยครับ เอาไปเลยไมโนโบหมาป่าข้างหัวมาไปเลยเอาไปเลย
เดี๋ยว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 กูจะพารู้จักเป็นรุ่นอเมริกาแจ็คแจ็คนี่แถว
เอาไปละ
เฮ้ย เอล
ซัมแมน
ไอ้ยี่นี่มันนครบาลนี่
เฮ้ย what's up
Where you from, bro?
bro? Where go?
Where you from bro?
แก๊งก็ดี
Where you Where you from bro?
เยสแกเดชชายอ้าวเดดไลน์นี่หว่าเดดเดดไลน์นี่หว่าคุณนึกว่าเดชชาย
เอ๊ะ เอ๊ะ
Miss friend
Where Where you from bro? Where you from bro?
ผมเป็นแคมเมน
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย Where
โอเคนะคุยเลยนะคุยเลยพี่
Where from Mega Mega
อ่าอยู่ประเป็ด
Pepe?
ยา
What does mean? Pepe?
ฮัลโหล
What do you mean?
บาคาร่าน่ะ
Bacala?
ไอ้นั่นก็ขยัน พูดไทยนะก็ขยันนี่ก็ขยันอินเตอร์ซะด้วย
You look like a American boy. You know? American boy. You know? You know me?
Huh?
Okay.
เอา
Okay.
เอาเอาภาษาธรรมดาอาติ
What you mean man What you mean bro เดินขนมเลิฟนะเพื่อน
นี่
เดินขนมเลิฟนะเพื่อน
เย็ด
เต้เต้เต้ข้ามคำโบแล้วก็เตอร์คันกันนะเพื่อนนะ
ไปแล้วเจอกันเจอกัน
จะเป็นเอ๋อหนู
ไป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 ด้วยครับไปด้วยครับ ไปด้วยได้ไหมครับ
เอ้ย
กูตื้อไปนะ
เอาคุณนี่ผมไหมครับเนี่ย
อ้าวเฮ้ยเออเฮ้ย
ไปด้วยครับไปด้วยไปด้วย
หาเรื่องของกูเท่ากับมึงหาเรื่องกูมึงตายเหี้ย
ไปไป
รูด
ว่าไงว่าไงนะ
อะไรนะครับ สะดุดเศษเหล็กคืออะไรครับ
ดู
สะดุดฮะ
จะดู
ไปไปไปครับผมจะไปช่วยคุณทำงานในวันนี้ จะโคตรเบาอ่ะ เสียงโคตรจะเบาอ่ะ
ใครยิงยางอ่ะ
เดี๋ยวเราซ่อมให้ครับเดี๋ยวเราซ่อมให้ เฮียจุก ไปไหนครับ ไปโพเล็ก
มาเลย
เฮ้ยเตอร์คโนเลิฟกันนะเพื่อนเตอร์คโนเลิฟกันนะเพื่อน
นะไม่เป็นไรนี่เรื่องระหว่างแก๊งเพื่อนผมเคลียร์เองเรื่องระหว่างแก๊งเพื่อนอันเนี้ยผมเคลียร์เองเรื่องระหว่างแก๊งไอ้เหี้ยเนี่ย
แล้วตีอยู่ไหนอะ
ตีนกูเนี่ยตีนกูเนี่ยไอ้สัตว์ตีนกูเนี่ยตีนกูเนี่ย
แล้วนี่รถน้าเหรอ
เอาโคตรสวยอ่ะ
ใช่ใช่
น่ารักปะ
ใช่ดิไม่
น่ารักปะอันนี้น่ารักปะ
เนี่ย
พี่ตี
เนี่ย
หมายถึงรถเหรอ
เนี่ยเตะไข่
ครับ
ข้างๆผมเนี่ยน่ารักปะนะ
น่ารักน่ารักน่ารักน้องชื่ออะไร
อืมอืมเออเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้นุ่มไม่นุ่มอ่ะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
มึงคุย
ก็รู้กูอยากรู้ว่ายามเยอะเท่าไหร่
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ไอรีน
อะ
ไอรีน
เสียงท่อรถยังยังดังกว่าเสียงที่คุณพูดอีกคุณรู้ <laughs> อันนี้สาระเลย
แก้ลำคอด้วยนะ
ครับ
ร้องไห้ปะเนี่ย
ไม่กลัว
กลัวใครครับกลัวอะไรเหรอ
กลัวผมป่ะถ้ากลัวผมผมจะได้ลงผมจะได้ให้คุณไป
กลัวหมดเลย
โอเคไปแจ้งตำรวจไปกลัวคนแล้วไป อันนี้ไปไหนครับจะไปโพเล็กเหรอ
ใช่
เส้นทางลูกผู้ชายกันไงล่ะครับ นี่คือก็ต้องมีลม เข้าใจไหมครับ นี่คุณเบะอยู่ป่ะครับเนี่ย
ไม่
โอเคผมจะไม่เปิดเพลงให้แล้วคุณแล้วคุณตั้งใจฟังเขาพูดนะผมมาได้ยินแบบเบาๆแต่คุณอาจจะไม่ได้ยินเลยนะอ่ะคุณลองตั้งใจฟังเขา คือตอนนี้คือจะไปโพเหล็ก แล้วในรถนี่คือเก็บเหล็กมาเท่าไหร่ครับ
นี่ถึงหกร้อย
เหนื่อยไหมครับจีเหล็ก
ไหน
แล้วถ้าโดนปล้นนะ
อ๋อ
เร่งเสียงสุดนะถ้าผมเปิดเพลงแบบดังๆขึ้นมาแล้วหูแตกนะ
ไม่ทำไม
เราพาไปโพเหล็กไงโอเคไหม
เหนื่อย
ปาพี่เอ็กพี่เอ็กดูอยู่เฮ้ยพี่เอ็กพี่เอ็กส่งพี่เอ็กส่งมาให้เขาตัวพี่ปะพี่ชอบเปนี่พี่เอาเลยพี่พี่ชายคนนี้นำหนุนเบาจริงอันนี้เบาจริง เบาเบาเลยนะไม่ได้ยินเลยดีกว่าพี่
ด้วยเหรอ
อะไรนะครับ
จะไปด้วยเหรอ
ฮะขอขออีกทีครับ
จะไปด้วยเหรอ
ไปกินกล้วยเหรอไม่ได้ไปกินครับตอนนี้นะคุณพาคุณไปโพเล็กครับไม่ได้กินกล้วยครับ
จะไปด้วยเหรอ
ฮะ อะไรอะไรซื้ออะไรซื้อถ้วยอะไรนะ
จะไปด้วยเหรอ
เป็นไรครับเนี่ยคุณคุณคุณง่วงหรือเปล่าครับถ้าคุณง่วงคุณไปนอนก่อนแล้วค่อยมาโพลตอนเช้าตอนบ่ายก็ได้นะ เฮ้ยเหี้ยกูเจอโจรกูเจอโจรกูเจอโจร กูเจอโจรกูเจอโจร พี่โอมาสายฟาร์มอยู่แล้วพี่โอมาของจริงเขาแค่ไม่ไม่นี่หรือเปล่าเขา stream เขาก็ฟาร์มไม่ใช่เหรอ เขาเป็นเศรษฐีอะเขารวยอะเขาแบบใช้ชีวิตแบบฟาร์มได้อะในเมืองอะ เดี๋ยวเราเขาแก้แก้ไมค์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะทุกคน เจอกันนะครับคุณผู้หญิงไม่งั้นเราคุยกันไม่รู้เรื่องแน่เราคุณจะพาไปกินกล้วยอย่างเดียวเลย